ถ้าใครจะให้พูดลงลึกย้อนอดีตหรืออะไรแต่ไม่พูดแต่สุดท้ายอะสิ่งที่เราสามารถสรุปได้ก็คือ เราต้องให้กำลังใจกันทุกคนมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
เมาฉ่ำยำบันเทิง
คนเด็กพ่อนิทานจากเจนนี่อ่ะเจนนี่ไม่มีนิทานอะไรเล่าให้ฟัง มีแต่เรื่องกระต่ายกับเต่าเดี๋ยวเราอยู่จิ้นกว้างทุกวัน เจนนี่ไม่มีนิทานเพราะว่าปัจจุบันเจนนี่มีความสุขดีเพราะฉะนั้นใครที่มาคับแค้นให้ฉันเล่าว่าฉันไม่มี อย่าหาเรื่องให้ฉัน ฉันไม่มี ฉันท้องอยู่ด้วย จะไม่มีดราม่าไม่มีอะไรจะพูดให้ฟังก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นเรื่องดังเรื่องใหญ่ทุกคนให้ความสนใจใช่ไหมฉันจริงจังก่อนเผื่อคนอ่านหน้าจอ แต่สุดท้ายอะ สิ่งที่เราสามารถสรุปได้ก็คือ เราต้องให้กำลังใจกันแล้วก็ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง คนน่ะชอบตัดสินคนเวลาที่เขาแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตสุดท้ายก็ทำให้เกิดปัญหาใหญ่ ด่าไปก่อนอะ ด่าไปก่อนคนนั้นเลิกคนนี้คนนี้เลิกคนนั้นโดยที่ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้อยู่กับเขาอะไรเงี้ยทุกคนก็ด่าด่าด่า บางคนเขาก็ทนได้บางคนก็ความอดทนก็มีขีดจำกัด มันก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่บานปลายทุกคนก็เลย ได้รู้เรื่องเบื้องลึกเข้าไปอีกเพียงเพราะว่าเราไปแบบ ไปจ้อจี้ อะไรอย่างเงี้ย ผลสรุปเลยก็คือทุกคนมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วเราไม่ต้องไปตัดสินด้วยว่าเขาจะเลือกผิดเลือกถูกเลือกดีหรือไม่ดีชีวิตเขาให้เขาเลือกเองแค่นั้น พวกเราทุกคนน่ะ หน้าที่ของพวกเราทุกคนคืออะไรรู้ไหมทำมาหากิน เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ เรื่องเปื่อนั้นมาจะทำให้เราวันร้อยแค่ชั่วคราว แต่เรามีเบี้ยนี่เราจะร้อยได้นานนะ จะร้อยได้ตลอดไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกคนต้องทำมาหากิน เชื่อฉันดีจ้ะ อืม ก็แรงรายต่อนี้ แล้วถ้าใครจะให้พูดลงลึก ย้อนอดีตหรืออะไรแต่ไม่พูด อืม อยู่กับลูกอยู่กับปัจจุบันมีความสุขแฮปปี้ดี แค่นั้นเลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ